Hello everyone. Welcome to English Online by Teacher นันทวรรณทองทับ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เราเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษ โดยคุณครูนันทวรรณทองทับจากโรงเรียนสุพรรณภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1ค่ะ และหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะต้องเรียนในวันนี้คือ เรื่อง myself ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ นักเรียนต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราเรียนแล้วเราจะได้อะไรค่ะ ตอนนี้ก็ไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์และตัวชี้วัด ตอน 1.1 ป 6/2 อ่านออกเสียงข้อความนิทานและบทกลอนสั้นๆ ถูกต้องตามหลักการอ่าน ตอน 1.3 ป 6/1 พูดเขียนเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง เพื่อนและสิ่งแวดล้อมใกล้ตัว จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนอ่านบทสนทนา เขียนและพูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองได้ และก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนมาทบทวนคำศัพท์ในบทเรียนของเราก่อนนะคะคำแรก นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ First word myself ตัวฉันเอง Hello สวัสดี Name ชื่อ My ของฉัน Address ที่อยู่ Road ถนน Telephone number หมายเลขโทรศัพท์ Listen ฟัง Age อายุ Postcode รหัสไปรษณีย์ ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมีสื่อการเรียนการสอนสำหรับชั่วโมงนี้คือหนังสือ Say Hello และหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ใช้2เล่มนี้นะคะ และก่อนที่นักเรียนจะเปิดหนังสือ คุณครูมีตัวอย่างบทสนทนาที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้ให้นักเรียนได้ลองฟังดู ตั้งใจฟังไปพร้อมๆกันนะคะ Are you ready? 1, 2, 3, go!
What's your name?
Hello, my name is Jane.
How old are you?
I am 11.
What's your address?
My address is 468 Phetkasem Road, Bang Khae, Bangkok 10600.
What's your telephone number?
029382025.
What do you like to do in your free time?
I like swimming.
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับตัวอย่างบทสนทนาของพวกเราที่คุณครูนำเสนอให้ชมในวันนี้ ใช่แล้วค่ะ มันอยู่ในหนังสือเรียนของเราหน้าที่ 3 นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือ Say hello ไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ Open your book on page 3 แล้วนักเรียนจะเจอ Talk with your friend ในหน้านี้นะคะ แล้วไปเจอที่ part A Read ask and answer นะคะอ่ะไปดูที่ part A ก่อนเลยนะคะ ว่าบทสนทนานี้พูดว่าอย่างไรบ้างนะคะ จากที่นักเรียนได้รับชมไป เดี๋ยวเรามาแปลเนาะประโยคแรก Hello, what's your name? คนนี้คือ Mrs. Lisa นะคะ สวัสดี เธอชื่ออะไร ต่อไปคนนี้บอกว่า Hello, my name is Jane. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจน How old are you? เธออายุเท่าไหร่ I am 11 11 ปีค่ะ What's your address? ที่อยู่ของเธอคืออะไร My address is 468 เพชรเกษม Road บางแค Bangkok 10600 ที่อยู่ของหนูคือ เลขที่ 468 ถนนเพชรเกษม เขตบางแค กรุงเทพ 10600 What's your telephone number? เบอร์โทรของเธอคืออะไร 029382025 เบอร์โทรคือ 029382025 What do you like to do in your free time? เธอชอบทำอะไรในเวลาว่าง I like swimming. ฉันชอบการว่ายน้ำนั่นเอง นั่นคือบทสนทนาที่นักเรียนได้ฟังไปตอนต้นใช่หรือไม่ ใช่แล้วนะคะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคำศัพท์เรื่อง What do you like to do เพิ่มเติมจากในหนังสือเรียนหน้าที่ 2 นะคะ มีคำว่า I ที่แปลว่าฉันถูกไหมคะ like ชอบ และชอบอะไรบ้าง นักเรียนมาดูคำศัพท์ทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ ทีละประโยคตามคุณครูค่ะ I like singing. ฉันชอบร้องเพลง นี่ประโยคที่ 1 นะคะ I like painting. ฉันชอบการระบายสี I like reading. ฉันชอบการอ่านหนังสือ I like cooking. ฉันชอบการทำอาหาร I like swimming. ฉันชอบการว่ายน้ำ I like playing ping pong. ฉันชอบการเล่นปิงปอง I like surfing the internet. ฉันชอบเล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ และต่อไปนะคะเป็นคำถามที่คุณครูจะถามนักเรียนนะคะว่า What do you like to do in your free time? Repeat after me. นักเรียนพูดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ One, two, three. What do you like to do in your free time? คุณชอบอะไรนั่นเองนะคะ คุณชอบทำอะไรในเวลาว่าง และสำหรับคุณครูนะคะ จะขอตอบเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูว่าคุณครูชอบอะไร I like singing.
Need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold.
It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numb the pain.
And now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all.
I let my guard down, and then you pulled the rug.
I was getting kinda used to being someone you loved.
เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูชอบทำอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ คุณครูชอบ singing ก็คือการร้องเพลงนั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะ ชอบทำอะไร Next ยังอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 3 อยู่นะคะ page 3 ใน part B Read Jane's profile, then write your profile on workbook page 2ในหน้านี้นะคะ จะมี Jane Profile นั่นก็คือข้อมูลส่วนตัวของเจนนั่นเอง ซึ่ง Profile เนี่ยแหละค่ะแปลว่าข้อมูลส่วนตัวนั่นเองนะคะ และก็ต่อไปนะคะจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเจนแบบนี้3บรรทัด ลองฟังไปพร้อมๆกันนะคะ Jane is 11 years old. Her address is 468 เพชรเกษม Road, บางแค Bangkok 10600. Her telephone number is 029382025. She likes swimming.
มาดูความหมายของแต่ละประโยคก่อนนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอเสริมในเรื่องของการอ่านเลขศูนย์ในรหัสไปรษณีย์หรือ postcode นะคะเราอ่านเป็น O หรือในเบอร์โทรศัพท์เราจะอ่านเป็น O เหมือนกันนะคะอ่ะต่อไปค่ะดูค่ะประโยคแรก Jane is 11 years old. Jane อายุ 11 ปี Her address is 468 เพชรเกษม Road ที่อยู่ของเธอคือเลขที่ 468 ถนนเพชรเกษม บางแค เขตบางแค Bangkok กรุงเทพมหานคร 10600 10600 อ่ะ ต่อไปค่ะ Her telephone number is เบอร์โทรศัพท์ของเธอคือ 029382025 นั่นก็คือเบอร์ตามนี้เลยนะคะ 029382025 เร็วนิดนึงนะ She likes swimming. เธอชอบว่ายน้ำเอ็นี่คือข้อมูลส่วนตัวของเจนถูกไหมคะ และนะคะ มีข้อสังเกตคุณครูมีข้อสังเกตให้กับนักเรียนนะคะว่าทำไมประโยคนี้ อ่านว่า Jane's profile น่ะ ถึงแปลว่าข้อมูลส่วนตัวของเจน เพราะว่าในการเรียงลำดับคำในการแสดงความเป็นเจ้าของในภาษาอังกฤษจะต่างกับเรียงคำในภาษาไทย เช่นคำว่า profile ของเจนเนี่ยในภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Jane's apostrophe s แล้วก็ตามด้วยคำว่า profile ถูกไหมคะ แล้ว apostrophe s เนี่ยมันจะแสดงความเป็นเจ้าของและแปลว่าของนะคะ และตัวอย่างของคำในที่นี้ก็คืออะไรคะ Jane's profile อย่าลืม apostrophe ด้วย ซึ่งนั่นก็คือข้อมูลส่วนตัวของเจน และตัวอย่างอื่นๆมี Manas friend หมายถึงเพื่อนของมนัส ต่อไปค่ะ Manas teacher นั่นคือครูของมนัส เวลาที่แปล คำแบบนี้เราแปลจากด้านหลังย้อนกลับมาด้านหน้านะคะ โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ MyProfile นี่คือตัวอย่างของการเขียน MyProfile ของครูนะคะ คุณครูชื่อว่าครูแป้งล่ำหรือครูแป้งนักเรียนเรียกนะคะ ดังนั้นครูจะเขียนตัวอย่างแบบของครูให้นักเรียนได้ดูว่าครูเขียนอย่างไรบ้าง หลังจากที่เราดูโปรไฟล์ของเจนเรียบร้อยแล้ว เรามาเขียน MyProfile กัน นะอ่ะของครูก็จะทำเป็นโปรไฟล์ในขณะที่กำลังร้องเพลง เพราะนี่คือสิ่งที่คุณครูชอบถูกไหมคะ ดูค่ะ ครูแป้งโปรไฟล์อันนี้หมายถึงอะไรคะ แปลจากหลังมาหน้าค่ะ ข้อมูลส่วนตัวของครูแป้งนั่นเองนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ ไปดูเลยค่ะ I am 32 years old.
My address is 16/12 No 6 ย่านยาว Sub District สามชุก District สุพรรณบุรี 72130. My telephone number is 0956294469. I like swim. I like singing. Sorry ผิดนะคะ คือคุณครูก็จะมีโปรไฟล์แบบนี้บอกว่าคุณครูอายุ 32 ปีที่อยู่คือเลขที่เท่านี้ 16/12 หมู่ 6 ตำบลย่านยาวอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี 72130 เบอร์โทรของครูประมาณนี้ แล้วก็ฉันชอบร้องเพลง I like singing อ่ะ ต่อไป นักเรียนมาดูภาระงานของนักเรียนบ้างนะคะ นักเรียนเปิดไปที่แบบฝึกหัดแล้ว ตอนนี้เราปิดหนังสือไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 2 ขึ้นมา นักเรียนจะเจอ write your profile my profile card ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ต้องทำอย่างไรดูค่ะ เขียนข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนพร้อมกับวาดภาพประกอบ ครูจะให้อ่านข้อมูลของตนเองเนี่ยให้คุณครูฟังตอนมาเรียนนะคะ โดยดูจากตัวอย่าง Jane's Profile เปลี่ยนให้เป็น My Profile นั่นเอง นักเรียนดูหนังสือประกอบไปด้วย แล้วก็ดูตัวอย่างของคุณครูประกอบไปด้วยนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนที่เข้ามารับชมสามารถทำได้นะคะ และพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ Goodbye.